สวัสดีครับ วันนี้นะครับร้าน Air Shop นะครับก็จะมารีวิวเลนส์นะครับ เป็นเลนส์มือหมุนนะครับ เซเว่น Artisan นะครับสองตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น Mark วัน นะครับ หรือตัวแรกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว Mark ทู นะครับ มีขนาดต่างกันนะครับ แต่ body นะครับเป็นรู้สึกมันจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลลอยนะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะครับ มีน้ำหนักนะครับ มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ ทางซ้ายมือเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ อันนี้อันนี้เป็น Mark ทู แล้วนะครับ ความแตกต่างนะครับ Body Lens นะครับ ตัว Mark ทู จะใหญ่กว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าเลนส์กันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น ห้าสิบห้า มิลนะครับ เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับ เอฟ หนึ่งจุดสี่ ตัวนี้ใสเลยนะครับ ถือว่าเป็นมือสองนะครับของทางร้านนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ ใสๆสวยๆนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะไปถ่ายรีวิวภาพให้ดูนะครับ เทียบกันดูนะครับ ระหว่างสองตัว ส่วนตัว Mark ทู ผมได้รีวิวไปแล้วแหละนะครับ รอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบกันดูนะครับ อันนี้เป็นตัว Mark ทู อ่าถ้าดูสังเกตดูนะครับ ตัว Mark ทู เนี่ยหน้าเลนจะกว้างกว่านะครับ กว้างกว่าใหญ่กว่านะครับ นี่เป็นท้าย body นะครับ ทั้งสองตัวตอนนี้ผมหมุนไปที่ เอฟ หนึ่งจุดสี่ ทั้งสองตัวแล้วนะครับ ให้สังเกตดูนะครับ ท้ายเลนนะครับ ตัว Mark ทู ก็จะใหญ่กว่านะครับ Mark วัน ก็จะเล็กกว่านะครับ อันนี้คือ เอฟ หนึ่งจุดสี่ เหมือนกันนะครับ เอฟ หนึ่งจุดสี่ แล้วนะครับ เทียบให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับทางตัว Mark ทู ทางร้านขายอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนตัว Mark วัน ตัวนี้นะครับ ทางร้านขายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สนใจตัวไหนก็ทักเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรีวิวภาพนิ่งให้ดูกันนะครับ ว่าจะให้คุณภาพของรูปภาพเป็นยังไงนะครับ ระหว่างตัว Mark วัน แล้วก็ Mark ทู ของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับเลนส์มือหมุนของ Fuji นะครับ ก็คือ เซเว่น Artisan นะครับ เลนส์คุณภาพดีราคาถูกนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพนิ่งกันครับ
ก็หลังจากที่เราได้รีวิวเกี่ยวกับตัว body ของเลนส์ไปแล้วนะครับ เราก็มาดูกันนะครับ หลังจากใช้ถ่ายภาพนิ่งนะครับ เราจะถ่ายแบบเหมือนกันนะครับ จุดตำแหน่งทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ ค่า F แล้วก็ค่า Speed Shutter เหมือนกันนะครับ ก็ลองมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ ฝั่งทางขวามือนะครับ จะเป็น Mark ทู นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายจะเป็น Mark วัน นะครับ ว่าคุณภาพของไฟล์เป็นยังไงบ้างครับ ก็มาดูกันได้ครับ ก็หลังจากที่ได้ดูภาพไปแล้วนะครับ ก็เผื่อเป็นการตัดสินใจนะครับ เลนส์มือหมุนราคาย่อมเยานะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับที่ร้าน Air shop นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ